LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะพี่แรมจะพาเพื่อนๆมารดน้ำบอนสีค่ะสำหรับการรดน้ำบอนสีในวันนี้นะคะพี่แรมจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้บอนสีของเราโตไวค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวไม่มีอาหารบำรุงอย่างอื่นนะคะเพื่อนๆใช้สิ่งนี้เลยค่ะ นมจืดช่วยได้ค่ะบำรุงบอนสีของเราให้โตไวสวยไวแข็งแรงค่ะที่สำคัญนะใบของบอนสีของเรานะคะ จะเลื่อมมันวาวค่ะ สวยปิ๊งปังเลยค่ะ บอนสีสีสวยสดใส เป็นพุ่มใหญ่ใบโต เป็นพุ่มใหญ่ใบโต ก้านแข็งแรง ลำต้นแข็งแรง กระดูกสีสันชัดเจน วัสดุของเราวันนี้ค่ะ ก็มีดังนี้ค่ะ นมจืด1กล่องค่ะ นมจืดเพียง1กล่องนะคะ ก็สามารถทำให้บอนสีของเราสวยไวโตเร็วค่ะ แตกพุ่มใหญ่ใบสวยได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ ถ้าเราไม่มีฮอร์โมนอย่างอื่นนะคะ ใช้สิ่งนี้ได้เลยค่ะ นมจืดช่วยคุณได้ค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเราก็จะเตรียมน้ำมา 10 ลิตรค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมจืดลงไปครึ่งกล่องค่ะ ก็จะเขย่าขวดก่อนนะคะ นมจืดน่ะจะช่วยบำรุงพืชผักของเราให้มีใบที่เขียวสวยงามค่ะสำหรับบอนสีของเรานะคะ จะทำให้บอนสีของเรานี่นะคะ มีใบที่สวยค่ะ เราก็จะเจาะนมจืดลงไปนะคะ เพื่อนๆจะใช้มีดก็ได้นะคะ เราก็เทลงไปค่ะ 10 ลิตรต่อนมจืดครึ่งกล่องค่ะ นมจืดนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งการราดรดลงดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ วันนี้พี่แรมพาเพื่อนๆทำแบบง่ายๆค่ะ แบบที่เราหาวัสดุได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ บางท่านมีนมวัวนะคะ ก็สามารถใช้นมวัวได้เหมือนกันนะ วิธีทำวิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะสำหรับต้นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ เราก็ใส่ลงไป ครึ่งแก้วค่ะ สำหรับบอนสีต้นใหญ่ๆนะคะ เราก็ใส่ลงไปเทลงไปเลยค่ะ1แก้วเต็มๆค่ะ สำหรับบอนสีต้นใหญ่ๆนะคะ เราใส่ลงไป2แก้วค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ ง่ายๆสบายๆค่ะ เป็นแก้วที่2นะคะ ลดลงไปเลยรอบๆโคนต้นค่ะ ให้รากของเขาหาอาหารได้เร็วขึ้นค่ะสำหรับบอนสีกอใหญ่ใบโตแบบนี้นะคะ พุ่มใหญ่กอใหญ่แบบนี้นะ เราก็ราดลงไป3แก้วเลยค่ะ แก้วที่1แก้วที่2แก้วที่3ค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถลดได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคล พืชผักสวนครัวได้หมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กระถางนี้นะคะ บอนสีที่มีชื่อว่านกกระทาค่ะ อันนี้ก็ปลูกไว้นะคะ ก็ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ ใบของเขานะคะ ตอนนี้ก็ใหญ่มากๆค่ะ แล้วกอของเขานะ ด้านล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แตกต้นมาเยอะค่ะ แตกหน่อออกมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ใช้สิ่งนี้นะคะ ราดรดลงไปเป็นประจำค่ะ ทุกสัปดาห์ค่ะ 7 วันใช้1ครั้งค่ะ บอนสีต้นไหนนะคะ ที่มีอาการซีดเหลืองนะคะ หรือว่าใบเหี่ยวเฉานะคะ เพื่อนๆก็ใช้สิ่งนี้เลยนะคะ ช่วยบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้บอนสีของเรากลับมามีสภาพที่สวยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้บอนสีของเพื่อนๆนะคะ มีต้นที่ใหญ่พุ่มใหญ่ใบโตใบสวยนะคะ ก็ทดลองทำสิ่งนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เราใช้นมสดนะคะ ใช้เป็นประจำค่ะ ทุกสัปดาห์ค่ะ บอนสีของเรานะคะ ก็จะมีสีที่สวยค่ะ แล้วใบของเขานะคะ ก็จะพุ่มใหญ่ใบโตใบสวยค่ะ ที่สำคัญนะ เขาจะแตกต้นแตกหน่อแตกกอได้เร็วค่ะ และที่สำคัญนะคะ สีของบอนสีของเรานี่นะคะ ก็จะสดใสน่ารักค่ะ สดใสสวยวันสวยคืนค่ะ สีชัดเจนกระดูกชัดเจนค่ะ จุดแต้มสดใสค่ะ กระถางเล็กกระถางน้อยนะคะ เราก็สามารถลดได้ตามสัดส่วนเลยนะคะ นี่ค่ะ กระถางเล็กก็ใช้น้อย กระถางใหญ่ก็ใช้มากค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กของเรานะคะ เราก็ทำการแยกกอมานะคะ ก็น้องก็กำลังมีใบ1ใบค่ะ แล้วก็ลดลงไปได้เลยค่ะ ช่วยเรื่องของการบำรุงเขาให้เขามีการแตกหน่อแตกต้นได้ไวค่ะ ตัวนี้นะคะที่เราแยกกอแยกหน่อมาปลูกนี้นะคะ ตัวนี้ก็กำลังมีใบที่สวยค่ะ กำลังแตกต้นแตกหน่อ แตกกอแตกใบได้สวยวันสวยคืนเลยค่ะ อันนี้บอนสีที่มีชื่อว่าหน้าวัวหรือวัวแดงค่ะ ตอนนี้นะ สีของเขานะคะกำลังสดใสน่ารักค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ ลดลงไปนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะบอนสีต้นนี้ชื่อว่าร่อนทองค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังโตค่ะ แต่ว่าใบของน้องยังไม่สวยนะคะ เราก็ใช้สิ่งนี้นะคะ เป็นการบำรุงร่อนทองของเรานะคะ ให้เขามีใบที่สวยค่ะ เราก็ลดลงไปเลยค่ะ สำหรับบอนสีที่เราได้มาใหม่นะคะ น้องก็ชื่อปาเต๊ะนะคะ ต้นนี้นะคะ สำหรับบอนสีที่ซื้อมาใหม่นะคะ เราก็ใช้สิ่งนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงบอนสีของเรานะคะ ให้ฟื้นกลับมามีสภาพสดสวยได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะเราก็ใช้เป็นประจำค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าทำไมบอนสีของเราถึงสีสวยนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆปรุงดินก่อนปลูกนะ เพราะว่าดินน่ะมีส่วนสำคัญค่ะ ดินเนี่ยเราก็ใช้ดินใบก้ามปูนะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมของใบมะขามแล้วก็ใบชมพู่ค่ะ เพราะว่าการปรุงดินก่อนปลูกเนี่ยจะทำให้บอนสีของเรานะคะ แตกต้นแตกกอแตกหน่อได้ไวค่ะ แล้วก็ใบสีของเขาก็จะสวยสดค่ะที่สำคัญนะเพื่อนๆเราก็ใส่อาหารเสริมค่ะ ใส่อาหารเสริมเป็นบางครั้งค่ะ อย่างเช่นที่พี่แรมทำมาให้ดูนี้นะคะ อาหารเสริมให้กับบอนสีได้เป็นอย่างดีค่ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราใช้สิ่งนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้บอนสีของเรานะคะ มีสีสันที่สวยสดงดงามค่ะที่สำคัญนะ ตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ เราก็จะตื่นมาดูบอนสีของเราแล้วเราก็รู้สึกสดชื่นค่ะ เพราะว่าแต่ละต้นนะนี่ค่ะเพื่อนๆสีของเขานะคะ จะสวยทุกต้นเลยค่ะที่สำคัญนะ สีของใบนะคะ กระดูกของเขาจะชัดเจนดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ ของพี่แรมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ